ได้บอกเขาก่อนวันนี้มาซัก
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
เป็นแบบอาจารย์ใหญ่วันนี้
โอ้โห
ก็คือวันดีวันดีนี่ถ้าฝุ่นเหมือนกับไลน์มาโมจะซัก
เป็นข้อความ
เป็นข้อยังเรียนมาถึงข้อความเตื้อมีโอกาสพลาดได้แค่ครั้งเดียว ค่ะวันนี้นะคะติ๊บอยู่กับไต้ฝุ่นนะคะติ๊บมาสัก เป็นลายที่6ในชีวิตก็ได้น้องไต้ฝุ่นมาถามจริงๆทำไมแบบกล้าไว้ใจให้พี่ทำ
อืม เออ ผมเชื่อในมือพี่เลย
ผมเชื่อในมือพี่เลย
ผมเป็นคนที่ชอบคนที่มี passion งาน art อะไรเงี้ย คือผมก็เราก็ทำงาน handmade เหมือนกันไง
เออใช่ไต้ฝุ่นเขาทำเป็นกีตาร์ handmade
แม่นเนี่ยใช่ครับ
กีตาร์ทำมืออีกอะเนาะ
แม่นแล้วผมเลยเข้าใจ
ร้านอะไรอย่างอะร้านเนี่ย
อะแคสติกครับผม
อะแคสติก
แม่นครับ
ไต้ฝุ่นเหมือนกับไลน์มา
เออ
ปี้ผมใครซักว่ะก็คือ
เออ
อันอย่างของมันงูปี้ก็บอกไต้ฝุ่นปี้มาเก่งนะเอาคนอื่นบอกนี่ก็บอกว่า
อ่า ไม่
ว้าว
ใช่เพราะอยากสักกับพี่
ผมแบบเขาผมเป็นคนชอบให้โอกาสคน หนูก็แบบปี้ก็แบบใจมาดีแล้ว แล้วก็คือก็โอ้กันแล้วผมก็ส่งแบบมาเนาะแล้ววันนี้ค่ะก็แบบมีแล้วคือแต่คืนเที่ยงคืน
<laughs> ครับ ครับ เออปี้
ปี้ผมโทรคุยได้ก่ออีกแล้วคือแบบหาหุ่นพอดีมันมีเหมือนแบบพระเจ้าส่งมาฮือ
<laughs> เออ
ตลกมากเลย
เอาเลย
มันก็แบบว่าได้กะโมจะซัก
เป็นข้อความ
เป็นข้อความแล้วคือนี่ยังเรียนมาถึงข้อความเตื้อเพราะว่าข้อความตัวน้อยๆเนี่ยมันมีโอกาสพลาดได้แค่ครั้งเดียวคือถ้าแบบเขาแบบเบี้ยวซ้ำเบี้ยวเนี่ยคือมันแก้แบบได้แต่ถ้าเป็นหูปเอี่ย
อ่า มันก็ระบายแล้วอะไรครับ
ปี้ยังแบบแควนหน่อยแบบแอบหน่อยอะไรเงี้ยคือก็
อ่า
Okay.
ตื่นเต้นเหมือนกันคือแบบตอนได้ฝุ่นมาก็คือแบบอยากได้เป็นตัวพิมพ์ดีดเฮีย
<laughs> ตัวธรรมดาไม่เอาตัวพิมพ์ดี
ตัวหน้ามันก็มาเอามันจะเอาพิมพ์ดีดแล้วตรงนั้นคือช่างที่ร้านก็บอกเฮ้ยพิมพ์ดีดยากนะติ๊บ
เออ
แต่ไม่เป็นไรหรอกมันมีความแตกๆถ้าสักแตกมันก็คือพิมพ์ดีด
ดี
แล้วคำมันยาวอ่ะ
เออแล้วมาก็ไม่ใช่คำสั้นๆนะมา
คำมันยาวคือ
สี่บรรทัดผมบอกเลยว่า ผมนะ ไม่กลัวเลยว่ามันจะผิดหรือมันจะพลาดหรือมันจะ perfect ไม่ perfect อ่ะคือผมไม่ได้คิดตรงนั้นเลยผมแค่คิดว่า คนที่ผมมาสักด้วยอะคือพี่แล้วผมอยากได้งานของพี่
ตอนเริ่มต้น
ใช่คือแล้วมาแบบคือผมเห็นแล้วว่าคือพี่อ่ะผมรู้ว่าพี่ก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดไง
คือไต้ฝุ่นบอกว่าอะไรนะพอตอนเหมือนนึกย้อนไปที่ตัวเก่าอ่ะเรื่องนี้ดีที่ไต้ฝุ่นแบบทำกีตาร์ตัวแรกอ่ะแล้วมีคนแบบ
เออ ใช่ ผมเข้าใจความรู้สึกเลยที่มันก็คือเราก็จะบางทีมันจะมีความตื่นเต้นเนาะเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดเราเขาจะพอใจไหมว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ถ้าผมได้มาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า เป็นหุ่นเนาะเป็นคนเป็นลูกค้าแบบรายแรกๆอ่ะ ลองคุณลองคิดดูดิว่าแบบ10 ปีผ่านไป20 ปีผ่านไปอ่ะ คือ ผมก็พูดได้ว่าเนี่ยผมเป็นรายที่หก ของพี่อะไร
เป็นเลขตัวเดียวอยู่
ใช่แล้วคุณ
ก็เหมือนเฮาอะไรนะกีตาร์ตัวแรกนี่คือไผ่นะ
กีตาร์คนแรกก็ทำให้ช่างตัดผมส่วนตัวของผม
ค่ะ
ก็เขาอะซื้อตั้งแต่มันยังไม่เป็นตัวเลย
ทำแต๊กอ่ะเขาให้โอกาส
เออแล้ว ใช่แล้วผมรู้สึกว่า ใน10คนแรกเนี่ยหรือ20คนแรกที่ผมทำให้เนี่ยพวกนี้คือครูผมหมดเลย
โอ้
แล้วผมต้องขอบคุณ
เออพี่เข้าใจความรู้สึกนั้นโอ้ขอบคุณมาก
ใช่ไหมเราต้องขอบคุณว่า เฮ้ยคือเขาอ่ะเขาซื้อเพราะว่าเขาอยากจะ support เราเขาซื้อที่เป็นเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยต้องขอบคุณมากๆเลย
เห็นบอกว่าแบบพอเก่งแล้วก็มีไปแก้คืนให้เขาตัวเอง
ใช่ผมก็ตามกลับไปในตัวแรกๆในตัว10ตัวแรกอะไรเงี้ย
คือพองานครั้งแรกพอกลับไปพอเป็นยัง
ก็ตกใจเหมือนกันนะ <laughs> ตอนนั้น
ไงอ่ะ
พอเรามารู้อะไรมากขึ้นอ่ะเราก็จะเห็นโอ้ยตรงเนี้ยมันต้องแก้แต่เราจะมองถึงรายละเอียดมากกว่าว่าเรารู้วิธีการทำไงเขาเข้าใจได้เขาไม่ได้หวังว่าตัวแรกมันจะต้องเลิศเลอเหมือนช่างที่เขาทำมาเป็น10-20
มันจะดี
ปี
ถ้าวันหนึ่งพี่เก่งอ่ะพี่จะขอกลับมาพอลายของน้องเออ
โอ้โหพี่
แล้วกูขอแก้ตัวเนอะ
<laughs>
คือเออเราเข้าใจว่าที่ดีมัน the best นะวันนี้เออวันนี้กูได้เท่านี้แหละฝุ่น
ณวันนั้นใช่ ใช่คือผม
แต่ว่าขอบคุณมากที่แบบมาเป็น
โอ้ยินดีมาก
เขาเรียกว่าอะไรมาเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ไม่เราถามหน่อยว่า
<laughs>
เออแล้วก็สักกับตอนแรกก็คือสักข้อความมันดีเสร็จเนาะไอ้ข้อความนี้ก็คือมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้ว
เออ คือเขาเป็นศิลปินนะครับที่ประกวด American Got Talent แล้วก็ เขาเป็นมะเร็ง แล้วมีโอกาสรอดที่แค่3%แล้ววันที่เขามาคือเขาเป็นทั้งมะเร็งที่ลงกระเพาะเลยลงขึ้นปอดด้วยคือเขาแต่งเพลงเอง It's okay ชื่อเพลงเนื้อหามันจะเกี่ยวประมาณว่าบางทีเราไม่ต้องชนะหรอกล้มบ้างก็ได้มัน It's okay
อืม
มันไม่ได้เป็นต้องชนะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องรอให้ยากลำบากก่อนที่จะมีความสุข
ใช่แล้วพอฟังแล้วแบบผมแบบเฮ้ยผมชอบคนนี้มากเลยแล้วก็ กรรมการคนหนึ่งไซมอนก็พูดด้วยว่าแบบคุณ พิเศษมาก Amazing มากเลยที่คุณสามารถแบบ ผ่านช่วงเวลายากลำบากเงี้ยแบบมันคุณทำได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็พูดคำนี้ขึ้นมา
แล้วเราคือจะเอาไว้เตือนตัวเก่าอีกอะ
ใช่ครับเพราะผมรู้สึกว่าชีวิตเรา20,000กว่าวันนะพี่ผมใช้มาหมื่นกว่าวันละมันก็เกินครึ่งไปแล้วแล้วแบบถ้าเรามัวแต่เสียเวลากับ เรื่องแบบไร้สาระเรื่องที่มันแบบว่ามันไม่ทำให้เราไปข้างหน้ามันทำให้เราเสียเวลา ทำให้เราไม่มีความสุขอะอย่างนี้ดีกว่า
แล้วคือเห็นบอกว่าแบบคนบอกว่าเป็นเจ้าพ่อคำคมอะ
เออ คุณชายคำคมแฟนผมเอง
เออคุณเจ้าคำคมเออ
คือผมเป็นคนที่อินกับคำพูด
พอเสร็จไลน์นี้ไปปุ๊บนะ แบบคือน้องก็บอกเออเนี่ยพี่
เอาให้หมด
เอาหาหมอเอาหาหมอ คือเป็นคำว่าวาบิซาบิ
<laughs> ใช่ครับ
ก็คือวันนี้มาแถมมาหมดสามลาย
ใช่ครับเออ
แล้วทำไมถึงเลือกคำนี้
ก็ มันเกิดจากว่าผมมาทำงานกีตาร์ handmade มาทำเป็นช่างทำ handmade มาเนี่ย
เจ้า
6-7 ปีเนี่ย ผมยังตอบไม่ได้ว่าเสน่ห์ของมันคืออะไรวะ คือเราก็รู้ว่ามันเป็นงานทำมือนะ
อืม
มันเป็นงานที่ไม่ได้ perfect เหมือน
แบบได้มาจากโรงงานอ่ะ
เอออะไรเงี้ยแต่มันจริงๆแล้วเสน่ห์มันคืออะไรแต่พอได้มารู้จักคำว่าวาบิซาบิเนี่ย วาบิซาบิมันคือความงามโดยที่ไม่สมบูรณ์แบบพี่ ความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปแล้วคือแล้วมันก็รู้สึกว่ามันลิงก์กับเออว่ะ มันคือความงามที่มันไม่สมบูรณ์แบบ
อืม
ใช่มันคืองาน handmade ของเราที่จะเห็นวิธีการต่อเห็นวิธีการ
เข้าไม้ที่มันแบบ
ใช่
ได้ perfect เหมือนในแบบโรงงานอี
ที่มัน perfect ใช่แล้วมันเกิดความสวยอะแล้วมันเกิดเรื่องราวมันเกิดเห็นวิธีการทำกระบวนการทำคนจะรู้ว่าอ๋อเขาต้องเอาไม้มาต่ออย่างนี้นะ มันเลยมีคุณค่ามากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้มันโดนใจผมว่ะ
อืม
แล้วผมก็อยากให้มันเตือนใจนะว่าในอยู่บนสองมือเราเนี่ยเอาไว้เราเวลาเราทำงานอะไรเงี้ย แล้วเรามันจะได้แบบเห็นแม่งเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ย
แล้วได้กึดยังพ่อกับแม่จะว่าก่อนนะ
มึงอยากว่าวีซ่าวีได้ ไม่หรอกคือจริงๆเมื่อก่อนพ่อก็ไม่ให้สักพ่อแม่ไม่ให้สัก
เอาแล้วอีปี้จะขึ้นบัญชีหนังหมาตอนนี้พ่อบ้านผัวแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้แกก็ปล่อยแล้วอะไรเงี้ย
Okay.
จริงๆอ่ะเห็นในรูปแล้วบางทีเราลงรูปแล้วมันก็เห็น
อ่ะ ได้บอกเขาก่อนวันนี้มาซัก
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยเพราะว่าคือเรารู้ว่าเราสักแบบไหนพอดีกับการงานที่เราทำอยู่อาชีพคืออย่างเงี้ยเรายังมีเมคอัพที่เราปิดบังปิดได้บางทีเราต้องถ่ายงานที่เป็นแบบพีเรียด
อ่ะ
ย้อนยุคอะไรเงี้ยเราก็ปิดได้
แล้วเรารู้สึกยังไงกับการที่เป็นดาราแล้วเขามาซักอีก
Okay.
ผมมองว่ามันเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วพี่มันเปิดกว้างมากแล้วเมื่อก่อนคนชอบคิดว่าคนมีรอยสักต้องเป็นคนที่แบบก้านโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นงานศิลปะเอางี้ดีกว่าพูดง่ายๆมันเหมือนแบบว่าคนสูบบุหรี่อ่ะไม่ได้เป็นว่าต้องเป็นคนไม่ดีมันเป็นแค่สิ่งที่เขาชอบจริงๆถ้าชอบก็แค่
เออ
go for it อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าชอบก็แค่ทำเลยอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้เป็นไงชอบก่อนที่ทำไป
โอ้โหชอบมาก ชอบมากผมชอบงานอย่างนี้เลย
คือช้ามากเลยนะตอนที่ทำ
ผมอยากให้พี่ใช้เวลาให้เต็มที่เลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยคำเนี่ยผมก็ต้องการให้มันเป็นแบบแนวพู่กันอะไรเงี้ยแล้วทำมาสวยมากพี่ยังมั่นใจได้เลยจริงๆทำเก่งมากพี่ๆทุกคนเขาก็ชมกัน
เออขอบคุณมาก คือตอนเนี้ยมันยังสวยอะแต่ว่าคนสักอาจจะรู้ว่าตอนลอกอะมันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้อะทีก็คือลุ้นอยู่
แต่ผมจะบอกว่าในฐานะของลูกค้าหรือคนที่มาสักเนี่ยผมมาสักเพราะว่าผมอยากได้งานพี่
แล้วถ้าสมมติพี่สักไปแล้วมันเบลออะ
เข้าไหมพี่ มันคือธรรมชาติ
จะว่าบีซาบีกับปีก่อน
เอ้ยมันคือธรรมชาติที่ ผม
มาโคตรนะ
ไม่โกรธไม่โกรธอะไรที่มันเกิดขึ้นได้มันคือเกิดขึ้นพี่ไม่เป็นไรเลย
โอ้
ไม่ต้องซีเรียสเลยผมทำกีตาร์ไม้จากต้นเดียวกันเนี่ยยังให้เสียงที่ไม่เหมือนกันเลยมันคือเรื่องธรรมชาติอะพี่ก็ผมแค่อยากได้งานพี่นะบอกเลย
อืม
ก็จริงๆก็อยากจะฝากทุกคนนะไม่ต้องอยู่ในอาชีพนี้หรอกคือถ้าเรามีความชอบอะไรก็อยากให้ go for it ไปเลยอยากให้ทำไปเลยคือออกจาก safe zone มั่งแล้วจะรู้เลยว่า ตัวเรามันทำอะไรได้อีกหลายอย่างมากเลยชีวิตเรา 20,000 กว่าวันเองลองคูณไปว่าใช้ไปเท่าไหร่ละนะเพราะว่ามันก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วเหมือนกันนะ อยากทำอะไรก็อย่าเสียเวลาครับทำไปเลย
ได้ จริงด้วยค่ะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับช่างทำกีตาร์ handmade มือหนึ่งไต้ฝุ่นเป็นทั้งนักร้องนักเต้นนักแสดง
โอ้โห
เป็นทุกอย่างจริงๆ
ใช่โอ้ขอบคุณมากแต่ไม่เป็นอย่างเดียวฮะไม่เป็นสับปะรดเลย
ไม่
<laughs>
ติดตามละครของเราสองคนด้วยนะคะปีหน้าเรื่องเมียหลวงยังไงก็วันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะร้าน
ใช่ เมียหลวง
BKK INK Tattoo Studio นะคะ Subscribe ช่อง
จะ
YouTube ช่องนี้แล้วก็ Subscribe ร้านด้วยนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็คือนอกจากติ๊บเนี่ยเพราะติ๊บยังไม่เก่งนะติ๊บอาจจะยังไม่รับลูกค้านะคะแต่ว่าช่างเก่งๆเยอะมากที่นี่ยังไงก็ลองเข้าไปดูที่เพจของร้านได้ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณไต้ฝุ่นมากๆเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊าย